เป็นดอกไม้อีกหนึ่งชนิดนะคะต้นอยู่หน้าบ้านก็จะเป็นดอกไม้ที่ว่าพันไม้ใหญ่นะคะที่ออกดอกสีสวยมากค่ะแล้วเขาก็จะโรยง่ายนะคะจะเป็นพันไม้ใหญ่อีกหนึ่งพันไม้นะคะที่ออกดอกนะคะพอออกแล้วเขาก็จะ โรยเร็วมากนะคะก็เลยเก็บฟาร์มงามของเขานะคะเพราะว่าเขาโรยเร็วมากน่าเสียดายนะคะสีเขาก็จะหวานชื่นใจนะคะทุกคนแต่เสียดายที่ว่าเขาโรยง่ายมากนะคะเพราะดอกนุ่นบานดอกนี้โรยนะคะอันนี้ก็ยังบานไม่เต็มที่นะคะก็เลยแงะนะคะเก็บภาพฟาร์มหวานของเขามาฝากค่ะทุกคน